ทนายบอสพอลโต้ เคนโด้ยังไงก็ไม่รอด มีหลักฐานเด็ดได้ปีละหลายล้าน วันที่ 30 ตุลาคม 2567 ยังคงเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่องสำหรับคดีดิไอคอนกรุ๊ปหลังจากที่นายวิฑูรย์เก่งงาน ทนายของบอสพอลออกมาเปิดเผยว่าบอสพอลให้ตนแจ้งความดำเนินคดีกับพิธีกรคอหรือก็คือเคนโด้เกรียงไกรมาศ ในฐานะอดีตพรีเซนเตอร์ที่ได้รับผลประโยชน์พอๆกันกับกันต์ กันตถาวรก่อนที่เคนโดจะได้มีการออกมาโต้กลับและก็ยืนยันว่าตนเป็นเพียงที่ปรึกษาความถูกต้องไม่ใช่พรีเซนเตอร์อย่างแน่นอน โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเคนโดได้มีการเปิดใจกรณีถูกนายวิฑูรย์เก่งงานทนายความของนายวรัตพล วรัตวรกุลหรือว่าบอสพอลพาดพิงถึงชื่อตัวเองว่าจะดำเนินคดีกับตนซึ่งตนไม่ประหลาดใจที่มีการเปิดชื่อตัวเองและจะดำเนินคดีกับตนเพราะตนอยู่ฝั่งผู้เสียหายซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับ The Icon Group มาตั้งแต่ต้น คลิปที่มีการเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลขณะนี้ที่ปรากฏภาพตนขึ้นเวทีและพูดตามสื่อต่างๆในลักษณะชื่นชม The Icon นั้นเป็นช่วงเวลาปี 62 ที่ตนยังได้ทำงานร่วมกับ The Icon อยู่แต่ต้องเรียนว่าในตอนนั้นบริษัท The Icon Group ยังดำเนินการอย่างถูกต้องไม่มีผู้เสียหายแต่อย่างใดซึ่งตนร่วมงานมาเป็นเวลากว่า 1 ปีแต่เมื่อตนทราบว่าธุรกิจดังกล่าวไม่ถูกต้องเนื่องจากเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ตนจึงตัดสินใจลาออกตั้งแต่เดือนมิถุนายน 64 ระหว่างการร่วมงานตนทำในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความถูกต้องซึ่งในสัญญาก็มีการบ่งบอกอย่างชัดเจนยืนยันว่าตนไม่ใช่พรีเซนเตอร์แน่นอนและรายได้ต่อเดือนน้อยกว่ารายได้ที่ตนได้เป็นผู้ประกาศข่าวซึ่งไม่ถึง 300,000 บาท ล่าสุดนายวิฑูรย์เก่งงานทนายของบอสพอลได้มีการให้สัมภาษณ์โต้กลับประเด็นที่เคนโดเปิดใจยืนยันว่ามีหลักฐานว่าเคนโดเป็นพรีเซนเตอร์จริงและเคยได้รับเงินไปปีละหลายล้านส่วนตัวมองว่าอย่างไรก็ไม่รอดอย่างไรก็น่าจะโดน ในส่วนของพิธีกรชื่อดังอักษรคอหรือว่าเคนโดในส่วนของประเด็นหนักใจที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้น แท้จริงเขาได้ค่าตอบแทนพรีเซนเตอร์รายปีและค่าตอบแทนจากยอดขายสินค้าด้วยแต่ละรายการเหมือนของคุณกันต์ กันตถาวรซึ่งคุณกันโดนดำเนินคดียังไงตัวคุณเคนโดก็น่าจะไม่รอดไม่ได้บอกว่าคุณเคนโดจะผิดแต่คุณเคนโดน่าจะถูกดำเนินคดีเหมือนกับคุณกันในส่วนนี้เรามีหลักฐานการโอนเงินขณะนี้ให้ทีมงานรวบรวมอยู่ปีหนึ่งได้หลายล้านอยู่ยืนยันมีหลักฐานจริง ทั้งทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ